สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม ก็มาพาทัวร์ สวนผักผมตา ริมระเบียงเนาะนะครับผมตอนนี้ความคืบหน้านะอ่าดอกสวยๆนี่คืออะไรเอ่ยนะครับ เป็นมะระนะครับผมต้นมะระนะครับโอ้โหผมต้องบอกว่าโชคดีและฟุกมากๆคือปลูกขึ้นด้วยนะครับปลูกขึ้นด้วยอันนี้คือต้นมะระแน่นอนนะครับต้นมะระที่เขาเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวมะระครับผม <coughs> เนี่ยครับอันนี้ก็ต้นพริกผมก็โตมาเยอะมากนะอันนี้ ในส่วนนี้ก็มีต้น โกฐจุฬาลัมพาด้วยนะครับนะนี่ต้นพริกผมครับ ต้นพริกผมโอ้โหเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเบียดกันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้นพริกอันนี้ก็คือต้นพริกเหมือนกันนะครับผมปลูกไว้เยอะมากนะครับคือกะเอาไว้แบบว่าไม่ต้องซื้อกินเลยนะครับไม่ต้องซื้อกินเลยปลูกไอในส่วนของ ไอ้ต้นพริกพริกขี้หนูสวนครับเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับคลิปคราวก่อนก็คือผมใช้พริกเน่าแหละโรยบนบนดินเลยนะครับให้มันออกเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ อ่ามะระนะครับอ่าดอกสวยงามเลยดอกสีขาวนะครับผมนะครับผมออกดอกช่อดอกเยอะมากนะครับเออนะฮะนี่ครับอืม นี่ครับเริ่มไต่ละเริ่มไต่ไปเรื่อยๆเริ่มไต่ขึ้นระเบียงนะครับขอบระเบียงตรงรั้วริมระเบียงละนะครับผมความชุ่มชื่นผมนะผมให้ต้องเพิ่งรดน้ำไปนะครับผม ก็ไม่ไม่ได้รดน้ำหรอกที่จริงมันมีระบบน้ำหยดอยู่แล้วนะครับผมผมเพิ่งฉีดอะไรนะ ไอตัวกันแมลงไปนะครับก็คือผสมกาแฟ น้ำส้มสายชูน้ำยาล้างจานนะผสมน้ำกันนะอันนี้อันนี้เป็นต้นต้นผักชีนะเมื่อกี้ต้นผักชีนะครับผม อันนี้โกฐจุฬาลัมพานะครับผม ในส่วนของต้นโกฐจุฬาลัมพานะครับผมนี่ฮะ เนี่ยผมซื้อยังไม่ตายนะเออโชคดีมากๆเลยซื้อมาออนไลน์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ไอ้ฝั่งหนึ่งที่ผมปลูกอันนี้ก็ต้นพริกนะครับอ่านะครับอันนี้ก็ต้นพริกนะมันมีต้นพริกแล้วก็แซมแซมไอ้ต้นอันนี้ด้วย อะไรนะ ไอ้ผักชีอ่ะเออต้นผักชีผมปลูกผักชีด้วยนะเนี่ยโอ้โหออกเต็มเลยนะครับผมปลูกผักชีนะผักชีผักชีด้วยแล้วก็มีพริกต้นพริกด้วยนะที่มันโรยๆไว้อะนะครับอันนี้น่าจะเป็นผักผักชีนะต้นผักชีนั่นแหละผมว่านะ เริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นเยอะละนะครับผมอันนี้ผมกบมาอันนี้ก็ต้นผักชีเหมือนกันเนี่ยในส่วนของต้นผักชีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะกำลังขึ้นเอ้า <laughs> ไอ้ดอกไอ้ดอกต้นมะระผมร่วงไปละเออช่างมันเถอะนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับอืมนะครับอ่านะครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยอันนี้ต้นต้นโกฐจุฬาลัมพาเนาะต้นโกฐจุฬาลัมพานะครับที่ผมปลูกไว้อันนี้ก็ปลูกไว้หลายจุดเหมือนกันนะเอออันนี้ก็มีช่อเยอะอยู่นะครับในส่วนของ ต้นมะระนะเออต้นมะระนะครับผม ต้นมะระผมนะครับให้มัน เลื้อยเป็นเถาไปนะครับผมอืมสวยงามเลยนะครับเนี่ยมันขึ้นผมผมได้เมล็ดอะ เมล็ดมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละแต่ไม่ได้กินไงมันเลยเน่าแล้วมันแก่เป็นลูกแดงๆละไอ้ลูกเมล็ดมันผมเลยเอามาปลูกฝังดินก็เอ้ยมันขึ้นแฮะขึ้นได้ด้วยนะครับอืมนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของผมนะอัปเดตล่าสุดนะครับผม